We're gonna make it through the dark. We're gonna find out who we are. We're gonna make it through the dark. No one can tell us who we are.
แกล้งอะไรดีวะ
อัดคลิปอยู่แป๊บนึงอัดคลิปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งอะไรเอ้าก็มันไม่มีอะไรแกล้ง แกล้งอันนี้แหละดีสุดแล้ว
โอ้รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้ แค่แกล้งเองไม่ต้องคิดมาก นิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยว เอาโว้ย
รู้เรื่อง เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเฮ้ย
เทปิดเสียงแล้ว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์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 
วัดฮะ ฮะ
แบงค์
ฮะ
เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดีๆด้วย แบงค์แบงค์ลองพูดดิ ผมไปก็ได้เมียไม่อยู่หรอก
ว่า
ลองพูดไปดิอะไรสักอย่างนึงอ่ะ นี่ เราเล่นแบงค์ เกียรติ แก ต่อหา ละไอ โน พูดอะไรเพ้อเจ้ออี อ้าวอ่ะ เพื่อนทักมา แบงค์แบงค์แบงค์ โอ้ เจ็บเลยนะเนี่ย อ่ะ หรือชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคลิปนี้โอ้โหลงทุนนะเนี่ยกว่าจะปรึกษากันเสร็จ ไม่ได้โง่สอบได้หนึ่ง แหละ คนแกล้งแล้ว อยาก ออก ไม่ใช่ เหรอ มันยังไม่หามันยังไม่หา ให้ แล้วเนี่ย คนนี้เขาอยากเอาเถอะ ไม่เจอกันนะฮะน้องโอ้ไม่อยากร้องเลย หาดี แกล้งกันเล่น ไม่ใช่เน้นว่า ต้องเน้น นะมันต้องเน้นว่า เล่น
เอ้ยเอาเลยนะทำไมมันขึ้นทางหน้าจอ
ต้องเน้นคำนี้ เฉยเฉย สุดยอดเลย นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe นะครับ ไปละ ผมนะครับผมครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ
อัด เสร็จ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมนะครับ
แล้ว
ครับ
Konnichiwa.